สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ เย็นนี้เราก็มา อัปเดตบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ หลังจากที่กลับมาจากบ้านนะครับ ดูแฉะไหม หลังจากที่กลับมาจากพระพระป่านะครับ มาจากบ้าน ก็มาอยู่กรุงเทพไปสองวันแล้วครับ ไปเห็นบ้านแล้วก็ไม่อยากกลับนะครับ เพราะบรรยากาศดีมากเลยที่บ้าน บรรยากาศดี ได้ แบบรับอากาศบริสุทธิ์นะ อยู่ต่างจังหวัดอะ รับอากาศบริสุทธิ์ อยู่นี่ก็บริสุทธิ์ครับ แต่ก็บริสุทธิ์แบบ ในเมืองอะเนาะ อยู่กรุงเทพเนาะ มันก็เลย <coughs> มันก็ไม่เหมือนบริสุทธิ์เหมือนบ้านเราอะเนาะ ไปก็หลายวันนะ ตั้งแต่วันที่สิบสาม กับวันที่สิบหก วันที่สิบหกตอนบ่าย โอ้ไปบ้านก็ได้ไปดูเห็นโคกหนองนานะครับ โคกหนองนาเพื่อน โอ้เขาทำสวยครับ มีบ่อปงบ่อปลาเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ ที่โคกหนองนาเขานะ อยู่ที่ในไร่อะ อยู่ในไร่เลย คือเขาใช้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ไม่ไม่ได้แบบ มีไฟฟ้า หรือมีอะไรนะครับ คือใช้แผงโซลาร์เซลล์ ใช้ความแสงสว่าง แต่ก็ยังไม่ติด ก็ยังไม่ได้ติด อ่า แอร์นะ ยังไม่ได้ติดแอร์ ก็เหมือนแบบ ผมได้ไปเห็น แบบ มันสดชื่นอะ อยู่บ้านตรงนั้นอะ มันลมเย็นมากเลย ลมเย็นแบบสดชื่น ไม่มีแบบ นั่นเลยอะ หลายๆคนบอก ชอบบรรยากาศ เย็นลมนี่ผ่านมาตลอดครับ ลมนี่ เนาะ ลมนี่เย็นแบบ บรรยากาศดีมาก ไปเห็นหน่อไม้ เห็นภูเขา เห็นต้นไม้ ที่ร่มรื่น นะครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศสดชื่นมากเลย อืม กลับมาก็ต้องมาอยู่ข้างบ่อปลาเหมือนเดิมนะครับ อยู่ข้างบ่อปลาชม วิวทิวทัศน์หมู่บ้านไป นะครับเพราะว่าเราก็ไม่มีปัญญาที่จะซื้อบ้านเนาะ ไม่มีเงิน ไม่มีทอง ก็อยู่แบบนี้แหละ นี่ก็ตอนเย็นแล้วครับ อยู่กับบรรยากาศ ในเมืองกรุง เย็นนี้ก็ต้องไปสู้ วิ่งทัวร์อีกวันหนึ่งครับวันนี้ ไปวิ่งทัวร์ เพราะได้งานนะครับไฟสามทุ่ม เครื่องบินลงสามทุ่มสี่สิบกว่านะครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เย็นนี้ก็ไปอีก ไปสู้ทัวร์อีกหกวัน นะครับ แต่ไกด์โทรมาแล้ว ไกด์หรือไกด์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <coughs> โทษครับ ไปบ้านก็สนุกสนาน ไม่ได้กินข้าวกับพี่กับน้องนะครับ ขากลับมาเขาก็เอา หน่อไม้ดองมั่งหน่อไม้อัดถุงมั่งมาให้นะครับ หน่อไม้สดบ้าง เก็บ มาหน่วยนาให้มั่งโอ้ ชื่น ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ สำหรับน้ำใจพี่น้องทุกคนนะครับที่ที่ผมไปบ้านนะที่เขาเอาให้เนาะ เอาให้ผมตลอด เขาดีกับผมมากครับ กับที่ต่างจังหวัดนะ ทุกอย่าง เรามีน้ำใจเขามีน้ำใจให้เราเราก็มีน้ำใจให้เขาเขาดีกับเราเราก็ต้องดีกับเขา นะครับ สบายสบายอากาศสดชื่น ได้นั่งกินข้าวกับพี่กับน้อง กับลูกกับหลาน นะมันก็มีความสุขไปอีกแบบนึง นะครับ มีความสุขประเดี๋ยวประดาวแล้วก็มากลับมา สู้งานต่อ กับ วิ่งทำทัวร์เหมือนเดิมนะครับ สู้ต่อไปชีวิตคนเรานะครับ ดูหมา มันกัดกันหรือมันหยอกกัน นะครับนี่ นี่ครับ โยกก่อน ก็ยืนอยู่กับธรรมชาติแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ข้างบ่อปลาเหมือนเดิมครับ ก็ เอาบรรยากาศให้ เอฟ ซี ดูนะครับ กับยามเย็น ณ ห้องเช่าเหมือนเดิมครับ ก็ได้มาอัปอัปเดตรอบเย็น ให้ เอฟ ซี ดู เอฟ ซี ชม กับถนนในซอยนะครับนี่
ซอยปะซอยโรตี ตรงนี้ยังนาง
ดูเด็กๆเล่นกันนะครับ ฝนไม่มีแล้วมั้ง เงียบแล้วฝน นะครับ
มานี่ก่อน เดี๋ยวมีอะไร
ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไม่ข้ามโฆษณานะครับ ช่วยยอด ช่วยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ยอดวิวสูงๆนะครับ ยังไงก็ฝากช่องน้อยๆ คนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ